นน่ะ อืมเป็นเส้น อืม ผมบางเทีผมก็เป็นหูอื้อกันนะผมอ่ะ
บัดนี้ย่างมาบัดย่างไปย่างมาบัด ขาอ่อนนี่บัดเนี่ย
อันอันนี้บ่อ่อนนะขาแข็งแรงอยู่
เออขันบอนใครอยู่นี่มันอ่อนมัน โทษเด้อฟันดินนี่บวมคือ เฮายางคือเฮาเหยียบถุงยางให้น้ำเนี่ย
อืม
พุดปีดพุดปีดแบบบ่มีกำลังเลย
ไหว แต่ว่าผมฟาด ฟาดตีนผมบัดทรงหยับหยับหยับไปเวลานั้นคือจังมันคือจังมันตึงเด้ย่างเลยวับหยับหยับ
ยากอยู่เด้
แม่น
สไตล์เดียวกัน แต่ว่าระวังเอาเด้อ
แม่น แต่ว่าเขาว่ามัน <coughs> แต่ว่าเขาว่ามันเป็นมันมันเป็นโรคเก้าบ่ซั่นเดะ เก้าเก้าเก้าแม่นบ่ซั่นเดะ
เก้ามันปวดน้ำคอด้วย
เอาก็คอผมก็ปวดด้วยกัน
เป็นได้ย้ายอ้อยคอยอยู่เด้อ
โอเคอยู่เพิ่นนี่บ่ได้ คือการเฮ็ดงานหยังดอกสบายดีเพิ่นพุ่นน่ะ พู้นน่ะ
งานการก็ได้นำกันอยู่ดอกว่าเด้
แม่นโอ้ผมไปเฮ็ด
เออเอาดีดีดีบ่เด็ดก็อยู่เป็นหมู่กัน
ผม ผมไปเฮ็ดให้เฮ็ดกับข้าวให้กิน
เอาให้ได้
ได้อยู่
มาแล้วไปบ่ได้ไหม
บ่ได้อีกแล้วพอแล้ว
ห้าสิบกว่าแล้วไปบ่ได้หรอก
บ่ได้ บ่ไหวแล้ว ผม
เจ็ดสิบไปเนี่ย
ผมผมผมจะเอาฮอดหกสิบกลับบ้าน
เงินรัฐบาลเขาติ
แม่น <laughs> เอา แม่น หกเจ็ดปี แม่น ห้าสิบกว่าแล้ว กว่าสามนี่แล้ว พูดแล้ว <laughs> โทษโทษทีเอาเจ็ด เอ้าเห็นเห็นเห็นอย่าว่าบ่เห็นก็เห็นกันอยู่สั้นนี่เลยนะก็เห็นอยู่ดิเนี่ย เนี่ยก็เห็นกันอยู่ดิเนี่ย
ง่ายบ่เป็นตก ทางเงินเราท่านเว้ากันนี่แหละ
แม่นอยู่
มีนกเป็ดน้ำด้วยนะ
หุ่นทะเลสาบ
นี่นกเป็ดเต็มเลย นกเป็ดน้
หุ่น
ำนกเป็ดน้ำ
นกเป็ดน้ำชาวบ้านเขาเรียบร้อยเด้นะ
เที่ยวเดี๋ยวว่า
แม่น
โอ้มาสุขโพดเท่าไหร่
มาเที่ยวทุกวันอาทิตย์ อืม ให้กำไรชีวิต ผมเที่ยวทุกอาทิตย์เหรอ มาเที่ยวทุกอาทิตย์ ฮะ คนเดียว เห็นปะ วันทวน วันทวนสมบูรณ์ปะ อืม
โอ้
ผู้ดีแล้วขาจันพันหมดแล้ว มันแม่นอีเขียว มันแม่นอีเขียวเว้ยเด้ เดี๋ยวนี้ขาวจันพันหมดแล้วมันไม่ได้ออก
เอาให้พากันเอาให้ได้
เอาให้ได้อยู่ได้อยู่
เอาให้ได้ยังค่อยมา
โชคโชคโชค
มาแล้วบ่ได้ไปไหมเด้
โชคดีอยู่